สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกันในวันอาทิตย์เนาะจ้าตัวกับวันที่สิบแปดจ้าเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้นาน หลังจากเมื่อวานขึ้นภูนะครับ
เมียนจ้า
ขึ้นภูไปหาเบิ่งเห็ดเพาะนั่งหนึ่ง
เฮ็ดพอน้องบ้านนี่ก็มันอยู่เนาะมื้อนี้ก็เลยลงลางลงมาปลาลางบ้านน้องเมกน้อยวินเนาะเขาปลาย่างก่อนแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นนะครับนี่มาเบิ่งนะครับ
โอ้ย เห็ดละโงกงามคักจ้ะ
หมูเห็ดละโงกนะครับพนะ แจ็คดอกหนึ่งหนึ่ง
สองสี่หกแปดสิบพอดีไอ้วิน
สีสมเลยครับนี่ใช้เห็ดที่เขาเก็บมาก่อนหน้านี้นะครับ มีเห็ดอย่างนี้
เห็ดผึ่งอีตันกับเห็ดผึ่งเขาจ้ะ
โอ้นะครับ
มอมอสิเต็มตาใหญ่แล้วเนาะไอ้วินเนาะ
เห็ดผึ่งเขาก็งามขนาดนี้ครับพุ่นนะ
เบิ่งไอ้วินเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นี่นะครับ
ตัวนี้
ผึ่งเขาใหญ่เลยครับนี่ พุ่นนะ ก็ติดตามเบิ่งคลิปได้นะน้องหนึ่งตอนแรงๆนะน้องหนึ่งเนาะ
แต่ว่า แมนจ้ะ
ของทุกมือนะครับ ผม
แต่ว่าตอนนี้จะเอาเห็ดละโงกก่อน